ขณะนี้นะคะกำลังจะเขาเรียกแห่ผ้าไตรกฐินค่ะ
ผ้าไตรกฐินนี่แหละ น่าจะบวชนะ
น่าจะบวชนะ
นั่นแหละมันจะดู
มาแล้วมาแล้วแม่แม่ไรอันมาแล้ว แม่แม่ไรอันมาแล้ว
ยืนตรงกลาง
ไปทางไหนล่ะไปทางไหนอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังเริ่มกิจการนะคะ ตอนนี้ศิลปินของเรามาเรียบร้อยน้องไรอันจากอังกฤษนะคะ แล้วก็น้องลีโออาทิตย์นะคะ แล้วก็อ้ายแมนไมทองคำกำลังตามมานะคะ ขอบคุณแฟนคลับของไอ้แมนมาจากเมืองกาญจนบุรีนะคะถ้าจำไม่ผิดกาญหรือราชบุรีประมาณนี้นะคะ แล้วก็แม่ๆของน้องไรอัน มาจากหลายจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ แม่ๆของน้องลีโอนะคะ วัน โอ้น้องซันน้องซัน น้องซันก็กำลังมานะคะ พระเอกสุดหล่อของเรานะ เป็นญาติของสายันสัญญาน้องซัน แอบตลอดปี นะคะมาร่วมทำบุญกับแม่ชูนะคะลูกๆน่ารักมากขอบคุณน้องเดือนนะคะเป็น เจ้าหนี้ของเวิร์คพอยท์ เป็นคุณแม่คนหนึ่งของเด็กๆนะคะ ที่คอยดูแลศิลปินนะคะน่ารักมากวันนี้ก็ทุกคนมาช่วยด้วยใจจริงๆ ดีใจจริงๆ จะซื้อรถมา ใช่พวกเราหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเจอลูกระเบิด
ของเราเปิดเพลงกลองยาวเสียงเรียกราวหนักหนา แต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้น ได้เวลาทอดกฐิน ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยินอีกครั้ง วันเพ็ญเดือน12เสียงกลองยาวก็ยังพอมีสงกรานต์อีกทีถึงที่ไม่ขาดเลยนะ แต่งานบ้านไหนมาเต็มผมไปทุกราวจะคือขึ้นเกลียวกราว จะคลึกคลื้นเกลียวกราวก็ตั้งกลองยาวเสมา
ตอนนี้เป็นการแห่ผ้าไตรของเจ้าภาพกฐินแต่ละกองนะคะ ส่วนพุ่มเงินพุ่มกฐินเนี่ยอยู่ที่ศาลาค่ะ เอาจัดเรียงไว้สวยงามที่โน่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นการแห่ ผ้าไตรค่ะ ผ้าไตรของเจ้าภาพแต่ละกองนะคะ อันนี้แม่แม่ FC ของลูกไรอันค่ะ
เหตุที่ไหนยังไม่เห็นมา
ดีๆนะคะตากล้องยังไงเงือก
ลูกทุ่งบ้านเราที่ร้องกลองยาวจะน่าดู จับจองมองคู่และน้องไปอยู่ในนา อย่าแอบเลยเธออย่าให้พี่เตอหรือนงยาวมาเถอะนะแม่นะขา มาเถอะนะแม่นะขาวมารังกองยาวกับพี่ยา พอถึงเทศกาลงานทำบุญที่บ้านของเราเปิดเพลงกลองยาวสนุกเกลียวกราวหนักหนา
เอาโยนแล้วโยนแล้ว โยนแล้ว
เข้าพรรษาจนข้าหมดสิ้น
ที่คอยหน้าเรือนมามารวมขบวนลูกทุ่งกลองยักษ์เอาปะแป้งหน้าขาวจะรำกับสาวโสภา จะตัวจริงๆเขาก็รู้ผ่านไป บ้านนี้จะตามไป บ้านนี้จะตามไป มาเถิดนะแม่นาขาว มารำกลองยาวกับพี่ยา ลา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 กลองยาว เวลา ฮ่าฮ่า นี่มากู เอามาแลกลูกเขยว่าเอาเลยลูกเขยกองยาวไปนะ แค่แต่เขียดนะ